สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับพระพี่พระน้องมาที่บ้านน้องอ้นครับมาตามหาแนวทาง คือเก่าแล้วครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับมื้อนี้เป็นวันพระ เราก็ลองมาหาน้องอ้นเบิ่งมาตาม แนวทางจากน้องอ้นว่าน้องอ้นได้ตัวใดสำหรับงวดนี้ครับ เพราะน้องอ้นบอกว่า น้องอ้นจุดธูปได้อยู่ว่าสั่นแต่ต้องจุดต่อหน้าองค์ปู่องค์ย่าว่าสั่น แต่ว่าสำหรับหน้าศาลปู่ย่าน้องอ้นก็ยังบ่ทันขอครับต้องรอให้ออกพรรษาก่อนเนาะครับพี่น้องครับ เอาตอนนี้เฮาก็ ไปคุยกับน้องอ้นเบิ่งว่าน้องอ้นได้แนวทางตัวใดน้องอ้นจุดธูปได้ตัวใดครับพี่น้องครับตามส พาโชคนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับน้องอ้นครับ
สวัสดีครับผม
เต็งได้โศกมานอยู่ผมงวดที่แล้ว
ถูกอยู่สองหมื่นครับ
โอ้ ค่าอยู่ตัวนี้
ได้ทุนคืนครับ
ไอ้ทุนขึ้นจี
แม่น
เอาไปได้เลขมาแต่ใส่งวดพวกนึงหัน
คืนวันที่สิบห้าฝัน ฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์เจ้าของลงคลอง
อ๋อ
ก็เลยว่าเลขมันต้องเป็นลาง
อืม
ทะเบียนเจ็ดศูนย์เก้า
โอ้ย
แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลาย ไปซื้อเน้นเลขธูปมากกว่า
เพิ่งว่าได้ออกเทปเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ คือมันฝันคืนวันที่สิบห้า
เอา ฝันหลังจากถ่ายถ้ำแล้วเนาะก็เลยบ่ได้ไปตามมือ
แม่น แล้วอ้นก็บ่ได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนำ
อืมมือของสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้าย ก็เลยว่าขี่จั่งใดก็คือขี่ลงคลองก็ขึ้นมาแล้วก็ยังลงอีก ก็เลยว่ามันต้องเป็นเลขล่างแน่นอน
อ๋อ
คล้ายๆงวดก่อนพู้นมันออกข้างบน ที่ว่าไปเห็นรถเจ้าของอยู่เทิงเมรุเผาศพ งวดนั้นมันออกเจ็ดศูนย์บน
อ๋อ
งวดนี้ก็เลยว่ามันต้องเป็นเลขล่างเพราะว่ามันลง ลงข้างทาง
อืมงวดก่อนเคยฝันเกี่ยวมันขึ้นบนที
ครับ
โอ้ฝันคักเนาะน้องอ้นนี่ ฝันว่าลงก็ลงฝันว่าขึ้นก็ขึ้นคือจังรถขั้นออกใหม่เนาะตะกี้เนาะ
<laughs>
รถเก๋งอะเนาะ
ครับ
ว่าลงลางก็ลงลางเลยเนาะ
ครับ งวดเมื่อกี้เลขธูปก็เสียดายอยู่ เข้าสองตัว เนาะ เข้า เข้าสามเก้า
แม่นแม่น เขาสามเก้า
ครับเสียดาย
ขาดหาตัวเดียว
ขาด ขาดสองตัวเดียว
อืม
เลขธูป สามเก้าสอง ไปออกข้างหน้า ถ้าออกข้างล่างก็สิถูกหลายอยู่
อืม มันไปออกข้างหน้าตี
มันไปออกข้างหน้าก่อนครับ
เสียดายเนาะ
เสียดายอยู่ ก็เกือบแม่นได้ออกสามตัวตรง <laughs> แต่ว่าคนแปลง แปลง แปลงเอาก็ถูกสามตัวตรงคือกัน เขาเจ้าบอกว่าสองกับห้าเลขเดียวกัน
โอ้แมนแมนผู้คนฉลาดเนาะ
คนคน คนเขาเจ้าซื้อเป็นเขาเจ้าก็ถูกสามตัวตรงคือกันเขาเจ้าก็บอกอ้นอยู่ว่า
แมนแมน
พี่แปลงเอาเด้อว่าซั้น
ครับ
สองกับห้ามันตัวเดียวกันพี่ก็ถูกสามตัวตรงอยู่ว่าซั้น
เอ อ เอฟ ซี ของอ้นมันบ่
เอฟซี ของอ้นก็เลยดีใจนำเพิ่น แต่อ้นก็บ่ได้คิดพ้อดอก
อ๋อ <laughs>
<laughs> ลางเทื่อดอก ลางเทื่อก็แปลงอยู่เจ้าของ
อืม
แต่รอบเมื่อกี้บ่ได้ บ่ได้คิดพ้อบ่ได้แปลงเลย
เออ นั่นก็เป็นน้ำโชคดีเนาะหาลังเทียก็ได้
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ถูกหลายดอกเพิ่นก็ถูกประมาณสิบบาทยี่สิบบาทนี่แหละ
โอ้สิบบาทเก้าบาทก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับ แต่ว่าถูกสามตัวตรง
สามตัวตรงสิบบาทก็ได้หลาย <laughs> หลายบาทอยู่
เพิ่นแปลงเป็นเนาะ
ครับ
อืม
คนมันสิโชคเนาะ สำหรับวันนี้น้องอ้วนจุดธูปแล้วมันบ่น้องอ้วน
จุดมื้อเช้านี่ครับ
โอ้จุดเมื่อเท่าเมื่อเช้านะ
คือจุดมื้อเช้าวันพระ
วันพระพอดีเนาะ
ทำพิธี บายศาลตายายกับองค์ปู่พญานาคแล้วก็ ขอพรขอหยังเพิ่นแล้วก็จุดครับ จุดมื้อเช้านี่ล่ะ ก็ได้เลขออกมาแล้ว
ได้ได้เลขออกมาแล้วที่เลขถูกที่
ครับ ก็แล้วก็มีทะเบียนรถใหม่เพิ่งได้เพิ่งส่งมาให้
โอ้ทะเบียนรถใหม่ก็ได้แล้วมั้งครับ
ครับทะเบียนคันเนาะขาวแทนป้ายแดงก็ได้มาแล้ว
โอ้ครับ
อืมก็จะมีอยู่ก็จะมีเลขอยู่แค่สองชุดแค่นี้ครับ
มีเลขอยู่สองชุดสิ
ครับแต่ว่าฝันยังบ่ทันได้ฝัน
วันนี้พระท่านฝันเนาะว่าท่านได้เลขฝัน
อืม ครับบ่ทันได้
เมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าห่วย
ยี่สิบเก้ามื้ออื่นสามสิบ
แต่ที่บ่ได้ฝันแล้วนะเนาะมันจ่อมาแล้วกันว่าฝันมื้อแรง
ก็บ่ฝันมื้อแลงกับวันที่คืนสามสิบ
บางที่ก็ฝันสามสิบก็มีได้แล้วเนาะ
แม่นครับ
ฝันขึ้นวันที่สามสิบคืองวดวันหนึ่งเนาะมัน
คือจั่งงวดเมื่อกี้นี่
ฝันวันที่สิบห้าพอดี บ่แน่ดอกถ้า น้องอ้วนฝันดี
ถ้ามันฝันมันก็สิลงใน อั่น Facebook ให้ เอฟ ซีเบิ่ง
อ๋อ น้องอ้นนั่น
รอบ รอบเมื่อกี้บ่ได้บอก
พี่น้องเพิ่นถามมีตัวเฟซเฟซของน้องอ้นมีหยังแน่ว่าซั่น
อ๋ออ้นก็ไปตอบใน
เขีย
YouTube อยู่ผู้ใดถามใน
บ่
YouTube อ้นก็ไปตอบให้อยู่ใน YouTube
เออเออบอกเพิ่นเด้อเพิ่นถามมาหลายอยู่
เขาเจ้าก็แอดมาหลายแล้วครับเพราะว่าบางคนก็ไปตอบใน
ครับ
YouTube แล้วเพิ่นถามใน YouTube
ครับ
แล้วเพิ่นก็ไปทยอยอ่านมีเวลาก็ไปอ่านแล้วก็ไปตอบ
อืม ครับ
เขาเจ้า เอฟ ซี ก็ เริ่มแอดมาหลายแล้ว
ครับเพิ่นบ่
มื้อวานนี่ก็มี เอฟ ซี ทักมา
อ่า
อ่าได้ทะเบียนรถใหม่แล้วเป็นจั่งใดฝันบ่ก็เลยว่ายังบ่ฝันครับก็เลยบอกเพิ่นว่ามื้ออื่นผมจะจุดธูปเด้อค่อยท่าเบิ่งเอาเด้อ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวสิลงใน Facebook ให้อยู่
ครับเพราะว่า
ก็มีเอฟ ซี ทักมาถามเลขคือกันมื้อวาน
พี่น้องเพิ่นก็ถามมาว่าเฟซน้องอ้นจังตัวใดน้อว่าซั่นโอ้ยจำบ่ได้บ่ฮู้นำเด้อว่าซั่นดอกสิถามน้องอ้นให้ดอกว่าซั่นดอก
อืม
เฟซน้องอ้นก็ได้ว่าซั่นดอก
ก็มีคนแอดมาหลายแล้วครับ
ครับ
ก็ ก็ตอบในเอ่อใน YouTube ให้แล้วครับ
ครับครับน้องอ้นเข้าไปตอบในคอมเมนต์นะเนาะ
ครับ อ่าอันนี้คือเป็นเลขทะเบียนรถใหม่
อ๋อนี่ทะเบียนรถคันใหม่แม่นบ่
ครับ
เลิศเป็นป่ะน่ะ จะมีสีสันขึ้นแล้วเนาะร้านส้มตำมีแดนเซอร์พร้อม เขาแบบซื้อเจ็ดแล้วก็ใส่เนาะเจ็ดน้อยเนาะ
อันนี้ทะเบียนรถคันใหม่ของน้องอ้นเด้อ
ครับ
พี่น้องครับทะเบียนรถคันเก่าเอาอ้นทะเบียนเก่ามันเป็นตัวใดให้น้องอ้น
สองเจ็ดแปดเก้า
สองเจ็ดแปดเก้าเนาะทะเบียนเก่า
คันสีส้ม
คันสีส้มเนาะ
คันป้ายแดงบอกคันป้ายแดงเป็นแปดห้าหนึ่งเจ็ดครับ
คันป้ายแดงแปดหาหนึ่งเจ็ดแต่ว่าคันป้ายแดงว่าคันใดป้ายทะเบียนมาใหม่แม่นบ่
ได้นี่แหละครับคืออันนี้
โอ้อันนี้แม่นบ่
อันนี้ครับ นี่
อืม
ได้มาแทนป้ายแดงแล้วครับ
อันนี้ทะเบียนแท่นขั้นป้ายแดงเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว ครับเดี๋ยววันที่หนึ่งนี่สิไปปูยอมเจิมให้ก่อนเพื่อสิมาติด
โอ้ครับ โอ้ยเลขงามตัวนี้
อืม
เลขงาม เก้าสองแปดเจ็ด
ครับ คือว่าวันที่หนึ่งนี่หยุดหยุดเปิดบ่ได้เปิดร้านก็สิไปให้ปู่เพิ่นเจิมทะเบียนรถให้แล้วก็ค่อยไปใส่
โอ้วันที่หนึ่งนี่มือมือ มือรับทรัพย์
ครับ
มือรับทรัพย์น้องอ้นก็เลยสิปิดร้าน
ปิดร้านวันที่หนึ่ง
ครับสิไปหาปูเจ
จะไปหาปู่ให้ปู่เจิมให้ครับ
ครับ ครับ ทะเบียนใหม่เด้อพี่น้องครับ
นี่คือทะเบียนรถใหม่น้องอ้วน
เก้าสองแปดเจ็ดครับ
ครับ
เลขสวยครับพี่น้องสวย เก้าสองแปดเจ็ด เดี๋ยวจังน้อยเขาเบิ่งเลขถูกน้ำนางอ้นครับอันนี้คือเลขทะเบียนรถครับเลขว่ามีหลายชุดครับเลขมีอยู่สองชุดครับ
ครับ สองชุดกับ เลขทะเบียนรถกับเลขธูปก็ตรงกันอีก
อืมมันเกิดมาเป็นเลขตัวเดียวกันเต้มาเป็นเลขชุดเดียวกันเนาะ
แม่น เลขธูปกับเลข ทะเบียนรถจุดมื้อเช้านี่ก็ตรงกันอยู่
โอ้
อืม
เลขทะเบียนรถกับเลขธูปเป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
ครับ
ใกล้เคียงกันเลยละโอ้มี
ครับ
เดี๋ยวขอเบิ่งเลขถูกน้องน้องอ้นนะครับที่น้องอ้นเขียนมาครับ
อืม
งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบหกสี่เด้อครับพี่น้อง เก้าสองแปดเจ็ด น้องอ้นตัดมาให้แล้วเก้าสองแปดเจ็ดครับ เลขทูปก็มาตรงกันคือหนึ่งเก้าสองครับ น้องอ้นก็ตัดออกมาได้ หนึ่งเก้าหนึ่งสองเนาะ
ครับ
เก้าสองแปดเจ็ดครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าหนึ่งสองเด้อครับพี่น้อง
น้องอ้นเน้นเก้าสองนะครับ
น้องอ้นเน้นเก้าสองสันที่วงกลมนะครับที่วงกลมน้องอ้นเด่นเน้น
ครับ น้องน้องอ้นเน้นเก้าสอง
ครับ พี่น้องกับผู้ใดถามักน้ำน้องอ้นก็จัดตามน้องอ้นได้เลยนะครับ
ครับผม
สำหรับงวดที่ผ่านมาน้องอ้นก็ถูกอยู่ครับแต่น้องอ้นบ่ได้ออก บ่ได้ออก YouTube ครับเพราะว่ามันเป็นวันที่สิบห้าพอดีเนาะน้องอ้นเนาะ
ครับฝันคืนสิบห้า
ก็เลย ทางช่องก็เลยบ่ได้มาตามน้องอ้นมือนั้นครับ เอาพี่น้องเขียนไว้แคปไว้เด้อครับตัวเลขครับ ตัวเลขรถไม่ทะเบียนทะเบียนไม่ของน้องอ้นมาตรงกับเลขถูกเลยครับเก้าสองครับเป็นเลขตัวเดียวกันเลย ที่ยังสิบังเอิญปานนั่นครับพี่น้อง เอาจังไดพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวกับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ
ครับผม
น้องอ้นมีหยังสิฝากถึง เอฟ ซี บ่น้องอ้น
ก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ตัวเลขที่น้องอ้นให้ก็คือเป็นแนวทางนะครับ ถ้า ถูกใจ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ค่อยซื้อนำเด้อครับ ถ้าบ่ถูกใจก็แค่เบิ่งแล้วก็ผ่านไปครับ มันเป็นแค่แนวทางน้องอ้นก็บ่รู้คือกันว่ามันจะออกบ่
ครับ
ครับผม ก็ฝากให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาครับ
ครับให้
มักก็ค่อยซื้อครับ
ให้วิเคราะห์เอาเนาะ
เอาวิเคราะห์เอาครับ ถ้าตรงกับเลขเจ้าของมักเลขเจ้าของฝันก็ค่อยซื้อครับ
ครับครับครับ เอาก็สำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้องอ้นหลายๆครับ
คร
ขอบคุณคร
ับผมสวัสดีคัรับ
บ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลข ธูปของน้องอ้นครับหนึ่งเก้าสองครับกับ คือ เลขธูปกับเลขทะเบียนรถมันเป็นออกมาตรงกันเป๊ะเลยครับก็เลยบ่มีเลขหลายตัวครับสำหรับงวดนี้ครับ พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อเก้าสองครับเป็นเลขที่น้องอ้นเพิ่นเน้นครับ เพิ่นมักเป็นการส่วนตัวครับเก้าสองครับ ครับอันนี้ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง หนึ่งเก้าสองครับคือเลขธูปครับก็ซึ่งไปตรงกับทะเบียนรถน้องอ้นก็เลยมาเน้น เก้าสองตรงๆครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ